มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
โอเคครับ
เดี๋ยว
เป็นไงเงียม
โอ้
ยังไม่มีญาติมาเยี่ยมเออ
ยังครับ
เออถามหน่อยว่าติดคดีอะไรวะ
เตะตลกตายครับ
เตะตลกเออไม่กวนละ
เดี๋ยวยัง
อ้าวนี่พวกเรา
มา
ครับท่านครับ
เอา
ฉีดฉีด
เอาเอาครับท่าน
อ่าอ่าดีเหมือนกันป้องกันป้องกัน
ฉีดฉีดฉีดโอ้โห
เออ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  อืม
โอ้โหมียกมือยกไม้
โอ้ยนี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่แม่คุณฉีดจนยศลอกมาแล้วเนี่ย
คะ
เออ
เพื่อความสะอาดค่ะ
ดีดีดีต้องป้องกันไว้
เอางี้ วันนี้พวกเรารู้เลยไหมว่าจะมีใครมาเยี่ยมที่สอนอเรา
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ค่ะ
อ้าว ท่านรองช้ำ
โอ้
เออ
ลองตีครับ
ท่านรองตี
วันนี้ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะครับเพราะว่าวันนี้ คนที่จะมาเยี่ยมสนของเรานี่ก็คือคุณแฮนสันครับเขาเป็น
อืม
เอฟ บี ไอ
เอฟ บี ไอ
ไฟเซอร์
ไฟเซอร์
แอสตรา
เอ็กซ์ตร้า
ซิโนแวค
ซิโนแวค
แล้วก็โมเดอร์นา
โทษนะโทษโทษไอ้ที่ว่านี่คือตำแหน่งเขาหรือว่าวัคซีนจ๊ะ
เออคือผมจะบอกกับท่านนะครับว่า เอฟ บี ไอ คนนี้ฉีดวัคซีนมาแล้วทุกตัว
โอ้ยงก
แล้ววันนี้นะเขาจะมาเยี่ยมสนเราเนี่ยนะ
อ๋อเหรอครับ
เขาจะมาเครื่องบินส่วนตัวเลยนะครับ
โอ
อืมนี่ไงถึงให้พวกเรามาเตรียมพร้อมเพื่อดูความเรียบร้อยของพวกเราไง
้ ถึงขนาดมาเครื่องบินส่วนตัวแล้วจะมาลงที่ไหนครับเนี่ย
เขาจะมาลงที่สอนอเราเนี่ยแหละครับ
อ๋อเขาก็บินผ่านไงแล้วก็หย่อนลงมาที่สอนอเราฮะ
ไม่ บนดาดฟ้ามีฮอ มีที่จอดฮอ
อ๋อ ดีครับอมหอชื่นใจ
ไม่ใช่
นั่นฮอนนั่นฮอน
เฮลิคอปเตอร์
อ๋อครับ
เออ
ครับผมที่จอดฮอเม็ดเดียวไปจอดทำไมอยู่แถวนั้น อ่ะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็คอยเตรียมตัวต้อนรับเขา
ก็ไม่รู้ความเรียบร้อย
ครับผม
ครับเตรียม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านครับ
เตรียมพร้อมครับ
ผมว่าเรามาตรวจแถวเลยดีกว่าครับ
ดีมาก
ขอเชิญท่านครับ เออเดี๋ยวสิครับ เวลาเดินเวลาขาแค่นี้ก็สะดุด
ทำไมจะต้องสะดุดนะครับ
ยกห่างๆนี่ครับ
ครับ
ผมเป่าแล้วเดินตามนกหวีด
อ่า
ครับ
ยังไม่ปิดเลยอะ ให้ปิดก่อนสิครับ
ครับ เฮ้ย ปิดเถอะ
เดี๋ยว
เรียบร้อยครับ
ท่านครับ ท่านเดินไปแล้วก็เดินกลับมาที่เก่าท่านจะเดินทำไมครับ
ตรวจแถวไง
ตรวจดูความเรียบร้อยเกิดข้างหลังยัดเสื้อไม่เข้าข้างหลังเล่า
อ๋อครับผมเรียบร้อยครับ
อ๋อครับ
นี่จ่าหลุย
ครับผม
ทำไมวันนี้แต่งตัวสกปรกสกปรก
ก็ปกปรกตรงไหนฮะ
รองเท้าทำไมไม่ขัดให้เรียบร้อย
โห ท่านผู้กำกับครับผมจะมีปัญญาอะไรไปขัดรองเท้าครับ
ทำไมเพราะอะไร
เออเพราะอะไร
เออทำไมอ่ะ
ยศแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแง่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืนสามแปดนะ
อ่าอ่ะ พอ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 จ่าหลุย
ครับ
ว่าไม่ต้องร้องคุณอย่ามาดราม่าในสอนอเราเลยดีกว่านะ
ครับ
นะ
เออ
อันนี้ประชด
ไม่เกี่ยวหรอกกับยศอะไรแล้วคุณรองเท้าไม่ขัด เดี๋ยวนี้ให้ผมเป่าก่อนสิ
หมู่เน็ต ทำไมถึงนุ่งสั้นเหลือเกินฮะกระโปรง
เออหนูขอตอบเป็นเพลงได้ไหมคะ
เอายังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่จะตอบเป็นเพลง
ค่ะ
นี่จะจำไม่ผิดอันนี้เนส
เนื้อกาแฟ
ไม่ใช่ อันนี้เนสนักร้องไง เอ เอฟ เก่า
อ๋อ
ไม่ใช่ค่ะ เอ เอฟ เก้า ค่ะไม่ใช่ เอ เอฟ เก่า
ยังจะเถียงอีกนะเก้านะเก่าเลยล่ะ
ยังไม่เก่าค่ะเก้าค่ะถ้าเก่าอ่ะคุณ
อ้าวอ้าวอ้าว
นี่จะบอกว่าแก่เลยก็ได้
เออ
เสียงผู้บังคับบัญชา
นี่
ไม่ได้เถียง
จะร้องเพลงเหรอแล้วทำไมมันร้องไม่ได้นะมึงคุณมาใส่กระโปรงสั้นอย่างนี้ได้ไง
นุ่งสั้น นุ่งสั้น
คือมันเป็นอย่างนี้นะคะ
ถ้าเป็นพ่อแม่นะนุ่งสั้นเนี่ยเขาตีตายเลยตีตายเลย
โอ๊ย ตายแล้ว
ตีตายเลย
ตีอย่างเงี้ยอย่าหนูฟ้องพี่ปูเลยนะคะ
รู้รู้จักด้วย
เล่นไป
จะร้องเพลงที่มีเกี่ยวกับกระโปรงสั้นเนี่ยนะ
แน่นอนค่ะหนูเป็นนักร้อง
เอางั้นโชว์
<coughs> สาวกระบองเหียนเมื่อนี้ไปเรียนแล้วบอไปหอโรงเรียนมานอหรือแม่นไปรอผู้บ่าวขี่มอเตอร์ไซค์
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเน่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 พอพอไม่ต้องเฮ้อเฮ้อหรอก
อาขี่มอเตอร์ไซค์บึ้นบึ้น
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่
นี่โรงพักนะไม่ใช่บาร์ลำวง
อ้าวอ้าวขอโทษครับนึกว่าบาร์ลำวงครับ
อ้าว อ้าวจะบ้าเหรอ
กำลังสนุกเลย
ก็นี่ไงอย่างนี้ไงจ่าโย่งเอ้ย
อะไร
เออ
ไม่ได้รู้อะไรเลย
ลองตีทำไมอ่ะผมผิดอะไรล่ะ
ไม่อายเด็กๆมันเหรอ
อายอายอายยังไงอาย
เออ
อ้าว
ทำอายทำไม
ไม่อายได้ยังไงอะฮะก็เด็กๆนะมันเลื่อนขั้นข้ามหัวเราไปทุกปีทุกปีเนี่ย
เออ
ก็ใช่ไง ชีวิตหดหูครูประชาบาล
เฮ้ย โอ้นี่คนละอาชีพแล้ว
โอ้นี่ที่ร้องนะมันไม่เกี่ยวด้วยแล้วก็ร้องไม่ได้ด้วย
น้อง
ไม่ ไม่ตรงคีย์เหรอ
ไม่ตรงกันสักอย่าง
มันยังไงวะลองลองดิ
อ่ะชีวิตหดหู่ครูประชาบาล
เนี่ย
เออแล้วลองได้ไม่ลองอ่ะ
ลอง เอ้า ผมไม่ได้เล่นจะร้องทำไม
เดี๋ยวเขาไป
ร้องครูประชาบาลอะไรนี่หน้าที่อะไรเราทำงานอาชีพอะไร
เออ
ก็ผมนี่หลายอาชีพครับนี่ลิเกเก่าด้วยนะ
ฮะ
โอ้
อะไรนะ
อาชีพเป็นลิเกเก่า
โอ้ยอยากฟังอ่ะ
อะไรอยากโชว์ลิเกไหม
โอ้ไม่ได้หรอกครับนี่ในเวลาราชการ
อยากให้โชว์นิดนึง
จะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง
อยากโชว์แล้วบอกแล้วกัน
ไม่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 ร้องไม่ได้อีก
แหมร้องได้จะเจ๋งมากเลย
เดี๋ยวคนจะว่ายังไงถ้าผมร้อง
เอางี้ไม่ร้องก็ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว
ร้องสักหน่อยดีกว่า
จะร้องอะไร
เฮ้ยมันเสียเวลาไม่ต้องร้อง
หยุดเลยหยุดเลยไอโย
ไม่ร้องก็ไม่ต้องร้อง
อ่า
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
โอ้ยได้ยังเนี่ยเก่ง
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ได้ไหนเนี่ยโต๊ะยังว่างอยู่เลย
อ้าวก็ได้ทำนี่ไงครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับลูกพี่
เออเอานัวๆนะ
นัวอยู่แล้วนัวอยู่แล้ว
แสบๆเด้อ
อยู่แล้วครับมหาศาลแน่นอน
เออ มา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 
อืม
เป็นแต่แสบแต่ว่า
นี่อะ นี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ยปาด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 
แกงเห็ดนี่ตำซั่วปูปลาร้านี่ แซ่บมหาศาลด้วยน้ำปลาร้าเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีการันตีความแซ่บครับลูกพี่ครับ
ซิมเด้อซิม
ซิมเบิ้งครับ เป็นไหนเป็นไหน
เฮ้ย อร่อยอร่อย
เอ้ยบอกแล้ว
เฮ้ยดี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 
ว่าอร่อยได้จังไหนเพราะว่าน้ำปลาร้าเชิญยิ้มเราเนี่ยซื้อไปกินก็ได้ซื้อไปขายก็รวยนะครับลูกพี่
อ่ะ มา
ครับ
เอาสิบลัง
โอ้ยจัดให้เลยครับ
เอาลังเปล่านะ
ได้ครับไม่เอาอ้าวไม่เอาปลาร้าเหรอครับ
เดี๋ยวขวดไปทีหลังเพราะว่าพี่เอามอไซค์มา
อ๋อได้ครับ
ทุกลังไปก่อน
เดี๋ยวส่งตามไปนะครับ
อ่า อร่อยอร่อย
ครับครับ
ดีเด็ดเลย
เฮ้ย
เอ้าสวัสดีพี่
สวัสดีจักรแล้
จะกระบุ๋มมาก็เหม็นเลยโหพวกคุณเลย
เออ
สบายดีไหมพี่นะมาทำทุเรศแถวนี้เหรอ
ทำธุระ เออก็มาเจอเองเนี่ยแหละตั้งใจเลย
ครับผม
ไอ้ยังไงเป็นไงสบายดี
สบู่
สบายดี
สบายมาก
มันเป็นยังไงเลยกินน้ำปลาร้าอารมณ์ดี
อร่อยผมก็กินแล้วอารมณ์ดีแล้วลูกเต้าพี่เป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีสิ
เหรอ
เออ
ลูกสบายเหรอเรียนเรียนจบยังเนี่ยเอ๊ะ
จบแล้ว
จำไม่ผิดในลูกพี่กี่คนสี่ป่ะ
สี่คนเลย
โอ้โหวันวัน
ตอนนั้นขยัน
ขยันเนี่ย
เออ
มืดไม่ได้โดนตัวไม่ได้เลยโดนโดนมาโดนมาเลย
นี่พูดอะไรเนี่ยเออยิ่งมีเรื่องเครียดๆอยู่
<laughs> เครียดเรื่องอะไรเนี่ยพี่ลูกสี่คน
ไม่จะกลิ่นมันโชยเข้ามาเนี่ยทะลุแมสเลยเนี่ยอยากจะ
เดี๋ยวก่อนกันเล่าเรื่องลูกให้ฟังลูกเป็นไงตอนนี้
จบหมดแล้ว
จบอะไร
เรียนจบหมดแล้วลูกคนแรกนี่จบรัฐศาสตร์ด้วยปริญญาตรีนะเว้ย
ปริญญาตรีเหรอ
เออคนที่สองนี่ เอ็ม บี เอ เลยเว้ย
โอ้ย
คนที่สามนี่จบด็อกเตอร์
เฮ้ย
แต่คนที่สี่อะสิ
ทำไมอะ
ไม่เอาทานเว้ย
เอ้า
เป็นโจรลักเล็กขโมยน้อย
เอ้านี่ลูกที่สี่คนที่สี่เป็นโจร
เออ
แล้วให้อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยไม่ไล่ออกจากบ้านไหมอะ
จะไปไล่ทำไมเล่า เออรู้เปล่าว่ามันเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวเลยเพราะไอ้สามคนนั้นตกงานหมด
อ๋อไอ้คนที่เรียนจบสูงตกงานหมด
เออ
ไอ้คนที่สี่เป็นโจร
เออ
เลี้ยงไอ้สามคนนั้น
ใช่
โจรเลี้ยงด็อกเตอร์
เออ เอ้ยเอามาช้อนเร็วไม่ไหวแล้ว
<laughs>
มันชวนใจเหลือเกิน
นี่นี่
และใครตำเนี่ย
โอ้จะมีใครเราเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์
ผมเก่งกาจเองครับแซ่บมหาศาลครับ
นี่แซ่บมหาศาล
ครับ
เฮ้ย
จำอาชีพตัวเองยังไม่ได้เลยนะ ฮะ
ครับ
อาชีพเราเป็นอะไรตอนเนี้ย
เออเป็นเป็นตำรวจครับ
เออ
งั้นเดี๋ยวผมเริ่มฝึกเลยดีกว่านะครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
นะครับ
เตรียมความพร้อมต้อนรับ
ให้ผมนำฝึกเลยนะครับ
ดีมาก ช่วยจำให้อาด้วยนะช่วยจำให้อาด้วยนะ
ครับผม
อาไหนอะ
อา อามีศักดิ์เป็นญาติกัน
เป็นญาติกัน
เขาเป็นน้องพ่อผม
แต่ไม่ได้เลยตำรวจต้องไม่ต้องเรียกตามยศครับจะมาเรียกอาหลานเนี่ยยังไงครับ
ไม่ไม่อันนี้ไหนอันนี้อันนี้หลังๆเพราะจำบทไม่ได้ไง
อ๋อ
คอยบอกอาด้วย
อ๋อครับ
ครับผม
อะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะไรนี่คู่อริกันนะเนี่ย
รู้ อ่ะนี่เรียบร้อยแล้วเราถึงให้ทุกคนมาคอยเป็นบัตรหน้าที่ความเรียบร้อยตอนนี้เรียบร้อยพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมครับ
น้ำขึ้น
รีบว่ายน้ำ
อะไรจ่าหลุย
น้ำขึ้นก็รีบว่ายเดี๋ยวเพิ่งจมน้ำครับ
ไม่ได้เลย
ดูนี่
นี่ดูเขานี่ดูนี่ ดู น้ำขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวถามเล่นลิเกคณะอะไรเนี่ย
ดูเขานี่
สมองต้องไวต้องไวเขาถามถามปุ๊บตอบปั๊บ
ถามปั๊บถามปุ๊บ
ตอบตอบปุ๊บ
อย่าพูดเล่น
ไหวไหมไหวไหม
ไวมากไวมันไวมากไป
ดูเขานี่
นี่ดูนี่นี่นี่ถามปุ๊บตอบปั๊บหูต้องฟังตาต้องดูต้องไวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่าให้ตกท้องช้าง
ข้างล่างข้างล่างลงพักยังว่างนะลงไปเล่นข้างล่างได้นะ
ดูเขานี่ดู
เออดูนี่
ถามปุ๊บตอบปั๊บเลย
ได้เลย ถามแล้วถามได้เลย
น้ำขึ้น
ฮะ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 
ให้บอกว่าถามแล้วตอบได้เลย
ตอบเลยตอบเลย
น้ำขึ้น
ขนของหนี
น้ำลด
ขนของกลับ
เป็นไงน้ำขึ้นขึ้นลดลด
ขนของกลับกลับหนีหนี
เป็นไงเป็นไงเป็นไงไวไหม
ไวไว
ใช้ได้ไม่ต้องแอคไม่ต้องแอค
ด้วยเซด้วย
เซด้วยนี่เน็ต อย่างคำว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูได้
เต้น TikTok สไตล์ให้ลูกฉันดู
เฮ้ย
อยากโดนช้อนแกงว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ช้อนช้อน ช้ อนซ้ำ ตะเกียบ ตะหลิวอยากโดนช้อนแกงว่ะตะเกียบตะหลิวตะเกียบตะ
เดี๋ยวนะ เอ๊ะ มันโดนอะไรดิ้นอย่างเงี้ย
พอแล้วนี่ไปใกล้ๆเดี๋ยวก็โดนตะขอเขาหรอก
เออ
นี่
มันมันไปหน่อยค่ะ
อ่านี่ครับเป็นไงครับท่าน
อ่ะ
ผู้กำกับ
TikTok Style ค่ะ
อ่ะงั้นเรียบร้อยเอาฝึกเข้าแถวให้เรียบร้อย
ครับ
อะไรนะครับให้ผมทำไมนะครับ
เป็นครูฝึก
ฝึกใช่ไหมครับ
ฝึกแทน
ฝึกอีกแล้วเนาะเรา ตั้งแต่เช้ายันค่ำครูเขาสั่งให้ทำจำต้องก้มหน้าทน
นั่นมันทหารเราตำรวจ
อ๋อขอโทษครับงั้นเรามาฝึกต่อครับทั้งหมด
ครับ
อ้าว
แถวตรง อ่าดีมากให้มีระเบียบวินัยหน่อยนะเดี๋ยวเกิดเขามาดูนี่เราอายเขานะ
ถูกต้อง
ครับ
ทั้งหมดแถวตรง
ครับ
ซ้ายหัน
เอา หันมาทางนี้เดี๋ยวเขาปั้มซะหรอก หันไปทางนู้น
หันให้ถูกครับ
เออ
หมดแถวตรง ขวาหัน
เอา หันมาทำไมเดี๋ยวก็ปล้ำซะหรอก
อ่า จ่าแล้วผิดจ่าต้องหันไปทางนู้น
แหม แหม
เอาหันตรงนั้นเอ๊บ
ดูหน้ามั่งอ่าหันหันมาทางหน้าหันมาทาง
เออ
นี่นะนะ
หน้า
เอาหน้า
เอองี้
แถวตรง กำลังหัน อะไร
หายไปไหนกันหมดแล้ววะ
หายไปไหนแล้วเขาอยู่นี่
อ้าว
ไอ้ไอ้หลุยนี่เล่นเวอร์มากเลยนะ
อ่ะพอเยอะก็ว่าน้อยก็ไม่พอใจ
มึงเวอร์ก็แค่หันเอ๊ะไปไหนแล้วไม่ต้อง เวอร์เหมือนตะดม
ผมเป็นตลกรุ่นใหม่
อ๋ออ่า
มันต้องช็อตแรง
เอออ่า
อ่า
อ๋อชน
อ่า
ตามใจ
แรง
หันกลับไปที่เดิมนู่น
ครับผม
แถวตั้ง กำลังหัน มองซ้ายมองขวาปั๊บปั๊บไม่ให้เขามองให้เขามอง
เอามา
ซ้ายขวาอยู่ครบดีแถวตั้ง เป็นไงครับท่านผู้กำกับไม่ต้องฝึกอะไรมากครับแค่ซ้ายหันขวาหันให้เป็นระเบียบก็พอแล้วครับ
ดีมาก
ดีนะครับ
เราจะได้รอ
เดี๋ยวเรารอเลยครับเพราะว่าเขากำลังลงเครื่องบินได้ยินเสียงมาแล้วปั๊บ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 
ว่า ว่าเขามา อ่า
เอามาเครื่องบินเลย ปั๊บปั๊บโอ้ยมาแล้วนี่ นี่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่มาไกลเพื่อมาเข้าคุกที่เนี่ยนะ มาจากอเมริกามาเข้าคุกนี่ไง
เออ
แล้วก็
นี่ครับขอแนะนำเลยครับนี่คือคุณ แฮนซัม
แฮนซัม
ครับผม
อ๋อฮัลโหล
เอฟ บี ไอ
ฮัลโหลแฮนซัม
Hello, Mister Durr.
โอเคโอเค
How are you?
อ่ะเอ้ยอายุเป็นเพียงตัวเลขไม่น่าถามกันเลย
How are you แปลว่าสบายดีไหม
เอาสบายดี
เออไหนๆท่านมาแล้วก็อยากจะให้เนี่ยท่านร่วมฝึกกับลูกน้องหน่อยได้ไหมครับเพื่อจะได้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับลูกน้อง
Yeah, yeah, yeah.
คุณรู้เรื่องเหรอเนี่ย คุณถามอะไร
ถามว่าสบายดีไหม
ไหนลองถามเมื่อกี้ดิครับสบายดีไหม
ให้สบายดีไหม
Okay, okay, okay. ใจ
Thank you.
ผัวเมียนัดกันสองคน
เอ โรงพักโรงพักเราเออมีอะไรอย่างนี้
อดีถ้างั้นขอเชิญเข้าแถวครับขอเชิญช่วยฝึกกับลูกน้องเราเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว
เอาต้อง ดูที่ฝรั่งซ้ายหันขวาหันได้ไหม ซ้ายหัน ชำเลืองมีชำเลือง ขวาหัน ดีมากทีนี้ผมจะให้นับนะว่ามีกี่คนแต่ถ้าเกิดใครนับลงคำว่าสี่นะโดนตี
ครับผม
ที่ตำรวจที่กโรงพักเราไม่เอาคำว่าสี่
ไม่เอาใครพูดสี่โดนตีเพราะมันไม่ดีรู้ไหม
ครับ
หัวแถวนับ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
อย่าโดนสี่อย่าโดน สี่ไม่ได้หัวแถวนับ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
สี่สี่ทำไม
ไม่มีตัวนี้นะจะเป็นแน่
สอง
สาม
สี่
สี่สี่ไหน
ย้ายย้าย
มีอะไร
ขอย้าย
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 ขอย้ายย้าย
สบาย
ย้ายได้
แล้วตั้งหัวแถวนับหนึ่ง
สาม
สี่
ยังสี่
หนึ่งขอย้าย
ขอย้ายขอย้าย
เขาบอกเขาบอกขออันใหญ่
ๆขอย้าย
ขอย้าย
ขอย้าย
โอเคเชิญเลยโอเคหัวแถวนับสี่สีไหน สีไหน
What the
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยอะไร
อะไรอะไร
What the fuck
กินไก่ต้มฟักค่ะ
อ๋อ
อ๋อร้อนร้อน
เรียกแก้ผัวแก้ตัวให้ผัวนะ
เขาใช้ได้ครับผมขอบคุณมากนะครับที่เป็นขวัญกำลังใจกับ
ดีมาก
สอนอของเรานะ
เรียบร้อย
มา
ทุกคน เตรียมตัวเคารพ
เดี๋ยว
คุณบิ๊กจิ๊บ
เคารพเดี๋ยว
อะไรนะ
เมื่อกี้สั่งให้เคารพใครครับ
เนี่ยไอ้บิ๊กจิ๊บเนี่ย
ทำไมต้องเคารพเขาครับ
เขาใหญ่กว่าครับ
เอ้า ยังมีคนยศใหญ่กว่าท่านอีกครับ
แหมเหนือฟ้ายังมีฟ้า
เหนือปลาร้ายังมีหนอน
นี่ผมบอกเอางี้ดีกว่าพวกเราเลิกเป็นตำรวจเราไปเล่นตลกกันดีไหมครับ นี่เราได้หลายตับแล้วเนี่ย
อันนี้ลงชุดกันอยู่
ข้าราชการดีกว่า
จ่าหลุยำใกล้ไม่อาจดับไฟไกลได้
น้ เดี๋ยวมันเกี่ยวไหมนะนี่จะพูดอะไรก็พูด
มันเป็นสุภาษิตคำพังพร
พังเพย แล้วท่านเป็นใครอะครับ
อ้าวนั่นน่ะสิผมเป็นใคร
บิ๊กจิ๊บไง
บิ๊กจิ๊บไง
ขอโทษแล้วคุณจับพระมาทำไมครับเนี่ย
องค์นี้นี่พระปลอม ทีแรกผมดูจากภายนอกแล้วลักษณะน่าจะเป็นพระแท้
บิ๊กพระ
แต่ผมแวะไปที่พันทิพย์งามวงวานให้ป๋าพยับคำพันดูแล้วส่องดูสุดท้ายแล้วเป็นพระเก๊
อ้าวพระปลอมด้วย
พระปลอม
นี่พระปลอม
ไม่ได้อยู่ในกรอบเนี่ย
อะไรนะ
ไม่อยู่ในกรอบ
ไม่ได้อยู่ในกรอบพระปลอม
พระปลอม
พระจริงก็เอาไว้นอกกรอบก็มี
สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนชาวบ้าน
ร้องเรียนมา
ชาวบ้านได้โทรมาร้องเพลง
ร้องเรียน
ชาวบ้านโทรมาร้องเล่น ชาวบ้านโทรมาร้องไห้ ชาวบ้านโทรมาร้องเรียน
ไม่อยู่ตับนี้แรกๆ จะเล่นตับนี้แรก
ๆไม่เห็นเล่นโบ๊ะบะโบ๊ะบะแต่ผมไม่อยากเล่นบ้าง
โบ๊ะบะอะไรปล่อยกุกตะกักกันอยู่เนี่ย
ไปไปเดี๋ยวไปเจอข้างนอก เล่นกันให้เต็มที่เลย
เดี๋ยวเขาก็ถูกครับเดี๋ยวเขาก็ถูกตกลงเป็นตำรวจอะไรนะ
ตำรวจนอกเครื่องแบบ ก็เลยทำการจับคุมเขา
คดีอะไร
คดีขโมยมะม่วงตามชาวบ้านเขา
มะม่วงมะม่วงตามชาวบ้านเขาครับ
มะม่วงตามชาวบ้าน มันเป็นไง
ไปมะม่วงของชาวบ้านเขา
พังพังพัง
พังพัง
คดีขโมยมะม่วงตามบ้านเขา
อ่ะ
ใช่
มะม่วง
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 แต่
มะม่วงเขา
ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ
แล้วทำไมฮะ
บอกว่าจะไปให้การชั้นสอง
ชั้นสาม
ชั้นศาลดิ
เอาบอกชั้นสาม
ศาลอยู่ชั้นสอง
คนนี้ตลกนะ
องค์นี้เหรอฮะ
เอ๊ะแล้วแล้วเขาจะรู้ไหมว่าพระไปขโมยมะม่วง
ฮัลโหล
นี่พระขโมยมะม่วงไงสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเลย
พระขโมยมะม่วงมะม่วงมันไม่
มะม่วงมะม่วง
Mango.
เฮ้ยเอาที่ เอฟ บี ไอ มีมะม่วงด้วยเหรอ
มี
Mango.
อย่างมะม่วงนี่อะไร
Mango.
มะม่วง
Mango.
จีวร
Yellow.
Yellow
สวดมนต์
พุทโธ
อุ้ยพุทโธ
เข้าใจ
คุณน่ะได้เปล่า
สบาย
สีเหลือง
Yellow
สีเหลือง
Yellow
วัคซีนเมื่อไหร่จะมา
รอก่อนเนี่ยพุทโธ อะไรเนี่ย
โธ่ โธ่
อะไร
จะจับก็จับสักทีเถอะ เช่าจีวรมาแพงนะ เดี๋ยวต้องไปจ่ายค่าเช่าจีวร
รอไปรอไป
เอ้านี่ทำไร
นี่ตกลงเป็นพระปลอมจริงๆใช่ไหมล่ะ
พระปลอมไม่ใช่พระปลอมใช่ไหม เป็นพระจริงเหรอ
ครับ
กางเกงในสีอะไร
สีขาว
พระไม่นุ่งกางเกงใน
ไม่ได้แล้วแล้วเคลียร์เลยเคลียร์
พวกเราตำรวจทางโรงพัก
จับจับจับ
รู้ไหม
จับจับ
เล่นมุกต้องแอบแอบ
ต้องบอกเข้าบอกเข้า
เออเล่นหลังๆสินค้าสินค้า
ไม่อ่านแล้วทั้งเรื่องอะจนจบอะมีห้าที่ไหนอะ
จับมีความผิดเนี่ย
ผิดอะไร
หมวกกันน็อกไม่ใส่อะ
อ่ะ คุณตำรวจคุณพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะหมวกกันน็อกไม่ใส่ได้ไงนี่ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวถอดให้ดู
ไหนอะแอะแอะ แอะแอะ
มันแข็งอ่ะ
เออ
เป็นไงครับ ตบหนังหมวกปิวเลยเมื่อกี้
คุณ